สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้เราพบกันในวันจันทร์ที่ สิบสาม เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแต่งบทร้อยกรองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เราได้เรียนไปแล้วครั้งหนึ่งในตอนที่เราพบกันในชั้นเรียนนะคะ ให้เราดูหนังสือเรียนทักษะภาษาพาทีของเราไปด้วยนะคะ จะอยู่ในบทที่ แปด นะคะ เกี่ยวกับการแต่งบทร้อยกรอง บทร้อยกรอง บทร้อยกรองหมายถึงอะไรคะ จำได้ไหม อ่ะ เราดูในหนังสือของเราประกอบไปก็ได้นะคะ อ่ะ เราเรียนเรื่องนี้ จะอยู่ในบทที่ แปด ของเรานะคะ บทร้อยกรองหมายถึงถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นอย่างสละสลวยตามฉันทลักษณ์ มักมีความไพเราะแตกต่างไปจากถ้อยคำธรรมดานะคะ อ่ะ ที่เราเรียนไปแล้วก็จะเป็นร้อยแก้วใช่ไหมคะ ร้อยแก้วแล้วก็ร้อยกรองนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกัน ร้อยกรองก็จะมีฉันทลักษณ์ใช่ไหมคะ อ่ะ มีการสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสต่างๆ มาบังคับในการเขียนนะคะ เพื่อให้มีความสละสลวย แต่ร้อยแก้วที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นความเรียงธรรมดานะคะ ไม่มีฉันทลักษณ์นะคะ หรือไม่มีการบังคับ เอกบังคับโทต่างๆในการ แต่งกลอนนะคะ ในการในการเขียน นะ ทีนี้บทร้อยกรองนะคะ จะแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทนะคะ มีอะไรบ้าง มีโคลง มีฉัน มีกาบ มีกลอน มีร่ายนะคะ ในหนังสือพาทีของเรานะคะ จะมีเรื่องอ่ะกาบ จะเป็นกาบอะไรคะที่เราเรียนกาบยานีสิบเอ็ดใช่ไหมคะ ที่เรียนไปแล้วกาบยานีสิบเอ็ดอ่ะกลอนเราก็เรียนไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ในชั่วโมงนี้เราก็มาทบทวนนะคะ ในการแต่งกลอนจะต้องมีฉันทลักษณ์อะไรบ้าง ต้องมีบังคับอะไรบ้างนะคะ ให้เราเปิดดูไปด้วยนะคะ ลักษณะบังคับของร้อยกรองนะคะ หรือฉันทลักษณ์ จะมีคณะ คณะคืออะไรคะ คณะคือลักษณะบังคับของบทร้อยกรองแต่ละประเภทว่าจะต้องมีกี่บท นะคะ มีกี่บาท มีกี่วรรค มีกี่คำ นะ สอง พยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ ซึ่งในการแต่งคำประพันธ์นี้จะเรียกพยางค์ว่าคำนะคะ ตัวอย่างเช่น กรแปดใช่ไหมคะ ที่แม่ครูเคยยกตัวอย่างให้ดูว่าที่เคยสอนไปแล้วว่าที่เรา เราได้รู้ไปแล้วก็คือกรแปด หนึ่งวรรคก็จะมีกี่คำคะ มีเจ็ดถึงเก้าคำใช่ไหมคะอาจจะเป็นเจ็ดก็ได้ เป็นแปดก็ได้ หรือเป็นเก้าก็ได้นะคะเก้า เก้าคำหรือพยางค์นั่นเองใช่ไหมคะ สาม สัมผัส สัมผัสคืออะไรคะ สัมผัสคือลักษณะที่ใช้คล้องจองกัน หรือใช้พยัญชนะต้นเสียงเดียวกัน จะมีอยู่สองชนิดนะคะ จะมีอะไรคะที่เรียนไปแล้ว จำได้ไหม มีสัมผัสนอกและสัมผัสในใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าสัมผัสนอกและสัมผัสในนั้นมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เห็นไหม สัมผัสนอกจำได้ไหมคะ ในหนังสือเราก็มีนะคะ เรามาทบทวนความจำนะคะที่เราเรียนไปแล้ว นะคะ สัมผัสนอกคือคำที่บังคับให้คล้องจองกันของวรรคหนึ่งกับอีกวรรคหนึ่ง ซึ่งจะแตกต่างกันตามชนิดของบทร้อยกรอง สัมผัสนอกเป็นสัมผัสบังคับที่ต้องมีและต้องเป็นสัมผัสสระเท่านั้นนะคะ ในการแต่งบทร้อยกรอง สัมผัสนอกมีความจำเป็นจะต้องมีไหมคะ จำเป็นมากนะคะที่จะต้องมีนะคะเป็นสัมผัสนอก แล้วสัมผัสนอกของแต่ละร้อยกรองก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ แต่ในบทนี้เราจะมาดูเรื่อง กรสุภาพหรือกรแปดนะคะ เราก็มาดูตัวอย่างสัมผัสนอกของกรแปดมีลักษณะเป็นยังไงเห็นไหมคะ อยู่คำที่เท่าไหร่ คำสุดท้ายของวรรคแรกเห็นไหมคะ จะไปสัมผัสนอกกับ วรรคที่สองก็คือคำที่สามนะคะของวรรคต่อไปเห็นไหมคะ คำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ สามนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่สามสัมผัสกับคำที่เท่าไหร่ของ วรรคที่สี่คะของคำที่สามเหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือลักษณะของฉันทลักษณ์ของกรแปดนะคะแม่ครูยกตัวอย่างสัมผัสนอกใช่ไหมคะอันนี้วรรคที่หนึ่งวรรคที่สองวรรคที่สามและวรรคที่สี่สัมผัสนอกก็จะต้องสัมผัส ระหว่างวรรคและจะต้องเป็นสัมผัสสระเท่านั้นนะคะ สัมผัสพยัญชนะได้ไหมไม่ได้นะคะ สัมผัสนอกจะต้องเป็นสระเดียวกันเท่านั้น นะคะ ต่อไปเรามาดูสัมผัสใน สัมผัสในหมายถึงอะไรคะ สัมผัสในก็คือคำที่คล้องจองกันภายในวรรคภายในวรรคก็คือเนี่ยวรรคนี้ใช่ไหมคะหรือวรรคนี้ใช่ไหมก็คือคล้องจองกันภายในวรรคเป็นสัมผัสที่ไม่บังคับแบ่งออกเป็นดังนี้นะคะมีสัมผัสสระ คือจะต้องคล้องจองด้วยสระแล้วก็มาตราตัวสะกดอย่างเดียวกันนะคะ อันที่สองสัมผัสอักษรนะคะ ก็คือคล้องจองที่ใช้อักษรเดียวกันหรือเสียงเหมือนกัน นะคะ อันนี้ก็คือสัมผัสใน สัมผัสในจะต้องอยู่ในอะไรกันเดียวกันคะ จะต้องอยู่ในวรรคเดียวกัน ในบทร้อยกรองนั้นอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ไม่เหมือนสัมผัสนอก สัมผัสนอกจะต้องมีนะคะ จะต้องมีก็คือจะต้องสัมผัสระหว่างวรรควรรคนั้นๆวรรคหนึ่งสองสามสัมผัสกันกับคำที่เท่าไหร่นะคะ ตามฉันทลักษณ์ของกลอนแต่ละประเภทนะคะ อันนี้ก็คือ สัมผัสนอกนะคะ มีอยู่สองไอ้สัมผัสในนะคะ มีอยู่สองชนิด เห็นไหมคะ ทีนี้เรามาดูกรแปดนะคะ กรแปด อันนี้จะเป็นบทร้อยกรองที่เรา พบพบมากที่สุดนะคะ แล้วก็พบบ่อยที่สุด นะคะ มาดูลักษณะบังคับของกลสุภาพ มีลักษณะบังคับเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมชื่อวรรค ที่เราเคยเรียนรู้ไปแล้ว บนกระดาน หรือบางห้องแม่ครูก็ให้พวกเราได้ฝึกแต่งไปแล้วนะคะ หลายห้องเลยที่เราได้เรียนเรื่องนี้ไปแล้ว แล้วก็ได้หลายคนที่ รู้จักฉันทลักษณ์ของกลแปดนะคะ แต่งกลได้ดีนะคะ อันนี้เรามาดู ลักษณะบังคับหรือ ฉันทลักษณ์ของกลแปดนะคะหนึ่งบทจะมีอยู่สองบาทนะคะ บาทละสองวรรควรรคละแปดคำนะคะ เป็นยังไงเราไปดูนะคะ เห็นไหมคะนี่ไงตัวอย่างนะคะ แผนผัง คุ้นๆไหมคะ ที่เราเคยเรียนบนกระดานนะคะ แผนผังของกรแปดหรือกรสุภาพนะคะ หนึ่งวรรค นะคะ หนึ่งวรรคจะมีแปดคำหรือเก้าคำก็ได้นะคะ อันนี้วรรคที่หนึ่งเรียกว่าวรรคสดับ วรรคที่สองเรียกว่าวรรคอะไรคะ วรรครับ วรรคที่สามเรียกว่าวรรค รอง วรรคที่สี่เรียกว่าวรรคส่ง เห็นไหมคะ เพื่อส่งไปให้บทอื่นนะคะ ทีนี้เรามาดู วรรคที่หนึ่งคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งทำอะไรกับ วรรคที่สองคะ มีสัมผัสนอกใช่ไหมคะ สัมผัสนอกก็คือสัมผัสระหว่างวรรค สัมผัสกับวรรคที่สองคือคำที่ สามหรือถ้าคำที่สามสัมผัสไม่ได้ก็เอาเป็นคำที่ห้าก็ได้ใช่ไหมคะ ตามที่เราเรียนมาใช่ไหม ต่อไปคำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ สามนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่สามยังไปสัมผัสกับวรรคที่สี่คือคำที่เท่าไหร่คะ คำที่สามเหมือนกันนะคะส่วนคำสุดท้ายของวรรคที่ สี่จะต้องส่งไปบทอื่นนะคะก็คือสัมผัส ไปสัมผัสนอกกับกลอนอีกบทหนึ่งนะคะ คำสุดท้ายตัวนี้เห็นไหมคะดังตัวอย่าง บัดเดี๋ยวดังง่างเงงวังเวงแววเห็นไหมคะ คำว่าแวว สัมผัสกับคำที่สามแววกับแล้วเห็นไหมคะ คำสุดท้ายเห็นไหมดูประกอบกับแผนผังนะคะ คำสุดท้ายคำว่าหา สัมผัสนอกกับวรรคที่สามก็คือคำว่ามา ดูวรรคที่สามกับวรรคที่สี่คำว่ามากับคำว่าพาเห็นไหมคะ ทีนี้ คำสุดท้ายของวรรคที่สี่จะต้องเป็นวรรคนี้เป็นวรรคส่งใช่ไหมคะ ส่งไปให้ วรรคที่สองของ บทต่อไปนะคะอันนี้ก็คือแผนผังของ กรแปดหรือกรสุภาพนะคะ นี่ก็ จบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับ บทร้อยกรองนะคะการแต่งบทร้อยกรองก็คือในบทนี้เราทบทวนเรื่องการแต่ง กลแปดใช่ไหมคะ ที่เราเรียนไปแล้วหลายคนนะคะแต่งกลได้ดีมากเลยนะคะทีนี้เรามาลองทำแบบทดสอบนะคะซึ่ง กลการแต่งกลแปดนะคะหรือการอ่านกลแปดก็มีการออกข้อสอบโอเน็ตทุกปีนะคะ เราก็มาฝึกทำข้อสอบดูนะคะ ในบทนี้แม่ครูให้ฝึกทำห้าข้อนะคะให้คิด ให้ดีก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยตอบนะคะ ทีนี้ทำยังไงคำชี้แจงนะคะมาดูคำชี้แจง ให้นักเรียนเข้าไปตอบคำถามที่ครูกำหนดให้จำนวนห้าข้อและแม่ครูก็จะให้คะแนนห้าคะแนนนะคะพร้อมเขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเอง ในช่องแสดงความคิดเห็นข้างล่างวิดีโอสอนนี้นะคะ ให้พวกเรา เข้าไปตอบคำถามเลยนะคะแล้วก็เขียนชื่อตัวเอง เขียนห้องนะคะเขียนเลขที่ นะคะเพราะว่าทั้งห้าห้องก็จะเข้าไปตอบใน ในช่องแสดงความคิดเห็นนี้นะคะถ้าพวกเราไม่เขียนชื่อหรือเขียนห้องไว้แม่ครูก็จะให้คะแนนไม่ถูกนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ก็ให้พวกเรานะคะไปอ่านคำถามนะคะอ่านคำถามที่แม่ครูกำหนดให้นะคะมีอยู่ห้าข้อ เรามาดูคำถามค่ะ นี่ก็คือข้อที่หนึ่ง นะคะ นักเรียนก็อ่าน แล้วก็ฝึก นะคะ คิดให้ดีก่อน อ่าอย่างข้อนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราจำ แผนผังที่แม่ครูสอนไปแล้ว ลูกก็จะตอบได้นะคะ เขาก็จะเว้นว่างให้เราว่าเราควรที่จะเติมคำไหนลงไปนะคะ ลูกก็จะต้องไปทบทวนดูว่าคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งสัมผัสกับคำที่ เท่าไหร่ของวรรคที่สองนั่นก็คือจะต้องเป็นสัมผัสนอก ซึ่งสัมผัสนอกจะต้องมีอะไรเดียวกันคะ เป็นสระเดียวกันนะคะ เราก็ต้องไปดู คำว่าจบ จะต้องสัมผัสกับอะไรนะคะ ต่อไปข้อสอง ข้อสองให้เราดูก่อนนะคะ ข้อความที่แม่ครูกำหนดให้กอไก่ขอไข่คอควายงองูนะคะ ถ้าเราเอามาแต่งกลอน จะต้องเอาข้อความไหนขึ้นลำดับที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของข้อสอบโอเน็ตเลยนะคะ เขาจะให้ข้อความมาแบบนี้ แล้วให้เราไป แต่ง อันนี้ก็คือการแต่งกลอนนะคะ ให้เราไปจับเอามาเรียงว่า อันไหนจะขึ้นก่อนนะคะ เราจะต้องไปทบทวน เหมือนเดิมนะคะว่าฉันทลักษณ์หรือแผนผัง ของกรแปดเป็นยังไง นะคะ ดูคำสุดท้ายคำที่สาม แล้วก็อ่ะดูคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งดูคำที่สามของวรรคที่สองคำสุดท้ายของวรรคที่สองคำสุดท้ายของวรรคที่สามนะคะ ตามที่แม่ครูสอนข้างหน้าข้างต้นนั้นนะคะ ต่อไปข้อสาม บทประพันธ์ข้างต้นข้อใดไม่มีสัมผัสพยัญชนะทั้งสองวรรค สัมผัสพยัญชนะเห็นไหมคะ สัมผัสพยัญชนะเขาถามว่าวรรคไหนพยัญชนะก็คือ ถ้าอยู่ในวรรคจะเป็นสัมผัสอะไรคะ สัมผัสใน สัมผัสในมีกี่ประเภทคะ มีอยู่สองประเภทก็คือสัมผัสสระและก็สัมผัสอักษรทีนี้เขาถามสัมผัสอะไรคะ อ่าสัมผัสอักษรหรือพยัญชนะเราก็ไปดูนะคะวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองวรรคที่สามวรรคที่สี่อันไหนไม่มีนะคะ ก็เลือก แล้วก็ตอบ ต่อไปข้อห้า ก็ดูจากบทประพันธ์ข้างต้นบาทใดบาทก็คือสองวรรคใช่ไหมคะ เห็นไหมเนี่ยสองวรรคนี้ วรรคที่หนึ่งวรรคที่สองบาทที่สองเห็นไหมคะวรรคที่สองวรรคที่สามกับวรรคที่สี่นะคะเราก็มาดูว่าอันไหนไม่มีสัมผัสประเภทสัมผัสสระนะคะมีทั้งหมดห้าข้อให้นักเรียนไป ตอบที่ไหนคะในสมุดไหม อ่าชั่วโมงนี้ไม่ต้องไปเขียนในสมุดนะคะในชั่วโมงนี้ให้ลูกเข้าไปตอบในช่องแสดงความคิดเห็นในข้างล่างวิดีโอที่แม่ครูสอนนี้เลยนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ ก็สวัสดีค่ะ